กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับผม ก็มาตามนัดเช่นเคยครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการ ทดสอบ เครื่องมือช่างครับผม กับ inverter 2,000 วัตต์ของค่าย TBE ครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ผมด้วยนะครับ <laughs> ก็คือตอนนี้ inverter TBE อยู่ด้านหลังผมแล้วพอดีเพิ่งเลิกงานมามันก็จะค่ำมืดหน่อย ก็น่าจะประมาณ2 ทุ่มครับผมก็จะมาทำคลิปให้ดู วันนี้เราก็จะเอา inverter 2,000 วัตต์มา test กับปั๊มลมขนาด เท่าไหร่เอ่ย800 วัตต์ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดู ครับก็คือขนาด ปั๊มลม ไม่รู้ว่ามองเห็นป่ะเดี๋ยวผมเปิดแฟลชแล้วกันแป๊บนึง หาโหมดเปิดแฟลชกันครับ เปิดสิจ้าเพิ่มแสง เห็นชัดเจนแล้วนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ใช่ช่างครับผม มอเตอร์800 วัตต์ครับผม นี่ครับ800 วัตต์ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะ ใช้ inverter 2,000 วัตต์กับแบตเตอรี่ก็คือผมเตรียมพร้อมไว้แล้วครับผม วันนี้ผมก็จะมา test สายช่างครับผมที่เอาออกไปทำงานนอกสถานที่ครับผมกับปั๊มลมตัวนี้แค่ประมาณ30 ลิตรครับผม ปั๊มตัวเดียวอันนี้ผมซื้อมาใช้เองครับผม ก็อยากรู้ บางทีผมก็ออกไปทำงานข้างนอกครับผมเพราะว่าตัวนี้ผมจะเอาไว้ติดรถยนต์ไปเที่ยวป่านอนนาหุงข้าวหุงอะไรนั่นไปได้หมดครับผมแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้กับปั๊มลมได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น inverter นี่ครับผม TBE 2,000 วัตต์ Pure Sine Wave แวบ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 โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดู ว่ามันใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวเรามาดูลมตอนนี้ลมเราไม่มีนะครับผม แบตเตอรี่พร้อม inverter พร้อมปั๊มลมพร้อมปลั๊กพร้อมนะครับผม อยากได้ ให้ผมใช้ inverter ตัวนี้ ทดสอบกับเครื่องไม้เครื่องมือชนิดใดก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ก็พยายามจะทำคลิปแบบ คนที่ใช้งานจริงๆครับผมถ้าชอบ ก็ดูครับผมไม่ชอบก็ไปไกลๆเลยอันนี้ไม่ว่ากันครับผม แล้วเดี๋ยว ผมมี inverter อีกตัวหนึ่งมันเป็น Modify Sine Wave เป็น 3,000 วัตต์ของ Soer ครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะ test Pure Sine Wave ขนาด 2,000 วัตต์ ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ครับผม ขอสปอนเซอร์ด่วนนะครับ TBE ครับผม อยากทดสอบ 5,000 วัตต์ครับ เอาแล้วนะครับ จะทำการทดสอบ ไฟขั้วลบ ขั้วบวก ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ สายเส้นนี้ก็มาเข้าปั๊มลมนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทแล้วนะครับ 1 2 3 แชะ อ้าว ทำไมเงียบอ่ะ อ๋อ ลืมเปิดสวิตช์โทษที <laughs> ฮาหน่อย ผมจะเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ไฟ ของอินเวอร์เตอร์เขียวขึ้นมา on แล้วครับผม เอา on หรือไม่ on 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 โอ้ พาช่างงงไปแล้ว พา เอสซ่าพาเพลินมึน นี่ครับผม ขนาด 30 ลิตร เอาแล้วนะ ผมจะเปิดปั๊มละ1 2 3แชะอ้าว เสียงปั๊มทำงานนะครับ ได้ยินเสียงปั๊มไหมครับ สรุปว่า TBE 2,000 วัตต์ของ TBE ใช้งานกับปั๊มลมได้นะครับผม ซื้อเผื่อๆไว้หน่อยครับผม แต่ปั๊มลมรุ่นอื่นผมไม่รู้นะครับ ตัวนี้มันเป็นของฟัตเทคครับผม นี่เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูครับผม ลมขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยๆ เพราะถ่ายทำคนเดียว ขากล้องก็ไม่ดี ใครจะสนับสนุนขากล้องก็ส่งมาด่วนเลยครับผม <coughs> อันนี้ใช้แบบเล็กๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าพัดลมของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มัน พัดลมมันจะทำงานไหม ขนาด 800 วัตต์นะครับผม <coughs> ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม เผื่อเป็นประโยชน์กับ ทีมงานสายช่างเพื่อที่จะเอา อินเวอร์เตอร์ pure sine wave ไปใช้งานนอกสถานที่ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทดสอบเครื่องมือช่างกับพวกสว่านหินเจีย เลื่อยวงเดือนครับผม แต่ถ้าเป็นไปได้ ผมไม่มี ผมอยากทดสอบกับไอ้นี่ด้วยครับผม อะไร ตู้เชื่อมครับผม ไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่า ถ้าอยากดูก็ คอมเมนต์มาครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูครับ มานั่งได้เลย พี่ทิพย์ นั่งได้นั่งได้ นั่งได้นั่งได้ ตอนนี้ลมเราก็มาประมาณนี้แล้วนะครับผม <coughs> สำหรับคนที่จะตัดสินใจซื้ออินเวอร์เตอร์นะครับผม ดูให้จบนะครับ ก็พยายามทำคลิปแบบ ให้ดูจริงๆว่าของที่ผมใช้ มันมีอยู่แค่นี้จริงๆครับผม อันนี้คือที่ผม สั่งซื้ออินเวอร์เตอร์ 2,000 วัตต์มานี่เพื่อที่บางทีผมจะออกไปทำงานพ่นสี ชิ้นเล็กๆข้างนอกครับผม ก็คือจะเอาถังลมกับอินเวอร์เตอร์ เพราะอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวมันต้องติดท้ายรถผมอยู่แล้ว แล้วก็ไปเที่ยวป่านอนนากับแบตเตอรี่ลูกแค่นี้ นี่เสียงปั๊มยังทำงานลมนิ่งเลยครับผม ยังปัดอยู่นะครับ เกก็ขึ้น เกแรงดันก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับผม โต๊ะตัวนี้ไม่นั่งกันเลยนี่โต๊ะตัวนี้
มาเบิ่ง
เดี๋ยวดูว่ามันจะตัดไหมครับ ลมจะเต็มแล้วนะครับผม
ตัวนี้มาใหม่
ใช่ ซื้อมาใหม่ อยากลองของ จะติดรถเอาไปทำงานช่างข้างนอก นี่เราก็ใกล้เต็มแล้วครับผม
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเนาะ
ไม่ใช่นี่อันนี้มันเป็นไฟฟ้า
แสดงว่า
อันนี้แบตเตอรี่เข้ากับ
คือหมายถึงว่าใช้ไฟแบตนะ ไฟฟ้าอยู่แต่มันไฟฟ้าบ้านมันไฟบ้าน
ตัวนี้เป็นไฟบ้าน
200 วัตต์กับไฟบ้านแต่ว่า ข้างนอกก็ใช้แบตได้
เดี๋ยวฟังเสียงปั๊มเราตัดนะครับผม ก็
หมอลมเก่าหรือหมอลมใหม่
หม้อลมใหม่ ตอนนี้ก็มันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
<laughs> จมเลย
ทีมงานไซช่างนะเสียงปั๊มเราตัดเรียบร้อยแล้วครับผมก็สรุปว่าก็คือ ของ inverter TBE 2,000 วัตต์ Pure Sine Wave สามารถใช้กับปั๊มลม 800 วัตต์ได้นะครับผม กับแบตเตอรี่ตัวนี้มันจะเป็นแบตเก่าแล้วครับผมของ FB ครับผม เดี๋ยว อยากดูที่ผมจะใช้กับเครื่องมือช่างอะไรบ้างตามมาดูครับผม เดี๋ยวเราแป๊บนึง ครับผมก็ตอนนี้ก็ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ช่างวางไปบนโต๊ะต่อเข้าปลั๊กนี้หมดแล้วครับผมเพราะว่าอันนี้มันจะมาปลั๊กนี้ครับผม ก็มันจะยุ่งเหยิงสักนิดหนึ่งครับผม ก็คือ ต่อไว้หมดแล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเทสเครื่องเป่าลมก่อนครับผม ตัวนี้ขนาดกี่วัตต์ผมไม่รู้ ดูก่อน <coughs> เราไม่ใช่มืออาชีพในการทำวิดีโอ มาเท่าไหร่วะไม่บอกไม่เห็น เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ทำงานได้ครับผม TBE ไม่ร้องนะครับผม เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวลองให้ดูทีละอย่างเลยครับผม เอาอะไรหินเจีย จับไงวะ เราจับมือเดียวด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหาขาตั้งกล้องก่อนครับผมหาคนถ่ายก่อนถ่ายหน่อยสิครับพรีเซนเตอร์ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอสักครู่รอสักครู่
เราจะทดสอบ ยินนี่เครื่องนี้
เอา
ไอ้ถ่ายวิดีโอเครื่องนี้
กดยังอ่ะ
ดูหน่อยโอ้มึนหมดแล้วบันทึกอยู่ดูใกล้ๆหน่อยให้เห็นหน้าด้วย ตอนนี้เราก็จะทดสอบหินเจียขนาด ประมาณ220ถึง240 50 60 เฮิรตซ์ ขนาดกำลังเท่าไหร่วะไม่บอก เดี๋ยวไปรู้กันเลย มันไม่เขียนไว้จริงๆเดี๋ยวเราทดสอบลองเปิดดูครับผม เดี๋ยวทำการเปิดแล้ว ทำงานได้ครับผม หินเจียก็ได้อยู่ประมาณ600กว่าวัตต์ครับผม ตอนนี้ก็คือ
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์ครับผมของมากิต้าครับผม ไม่รู้ว่ากี่ร้อยวัตต์เดี๋ยวดูก่อน
จิ๊กนะไม่ใช่กิ๊ก
จิ๊กซอว์
จิ๊กจอจานครับไม่ใช่กิ๊กนะ
กิ๊กจอจานครับผม
<laughs> จิ๊กซอว์
ขนาด
ไม่
1,500 วัตต์มั้ง
ใช่กิ๊กซอว์ครับ
ไม่เห็นครับผม ไม่รู้ที่ผมซื้อมาผมต้องการให้มันใช้อุปกรณ์ได้ครับผมเดี๋ยวเราลองเปิดเลยว่ามันจะทำงานไหม โอ้ทำงานอย่างแรงเลยครับผม จิ๊กซอว์
อันนี้คือ
ผ่านครับผม
ไฟแบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนครับผม ขนาด 1,050 วัตต์ครับผมเดี๋ยวเรามาดู ว่าไฟจะดูดตูดหรือจะดูดดากผมครับผม
ใช้ได้ครับใช้ได้โอเคนะครับ
ทำงานได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง เปิดตัวนี้ แล้วผมจะใช้ตัวนี้
เข้าป่าโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ
ไม่ได้ครับ inverter ตัดครับผมใช้พร้อมกัน ร้องเลยครับ นี่ครับร้อง เดี๋ยวผมปิดแล้วผมเปิดใหม่ คือเครื่องมือหนักๆที่มันใช้กำลังที่มันปั่นกระชากพร้อมกันมันจะใช้พร้อมกันไม่ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็เปิดแล้วปกตินะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ค้างไว้ แล้วผมจะมา test กับหินเจีย ได้ครับผมสองอย่างได้ครับผม งานคล่องเลย
ระหว่างช่างอยู่ด้วยกัน 2-3 คนคนละตัวเครื่องมือคนละตัวใช้ได้
แล้วเดี๋ยวผมลองเปิดตัวนี้นะครับมันกินกระแสไฟสูงแล้วผมลองใช้จิ๊กซอว์ดูว่ามันจะตัดไหม ไปได้ครับผม ทำงานปกติครับ
โอเคไม่ตัดครับไม่ตัด
เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งครับผมเดี๋ยวหยิบสว่านมาทดสอบก่อนเดี๋ยวถอดปลั๊กออกก่อน ปลั๊กอะไรมั่งถ่ายไปเรื่อยๆก่อน เอาทีอย่างยุ่งเหยิงไปหมด เอาออกไป อันนี้อะไรเอ่ย สายไฟ จิ๊กซอว์ อันนี้สายไฟเครื่องเป่าลมดูดดาก อันนี้ หินเจียเดี๋ยวหินเจียผมจะใช้คู่กับสว่าน นี่ครับสว่าน total ใช่ป่ะไม่รู้อ่านไม่ออก อ่านอังกฤษไม่เก่ง เรียนอังกฤษมาหลายปี พอมาอ่านออกอ่านเป็นภาษาอีสาน ขนาดของเขาก็500 วัตต์นะครับผม เดี๋ยว
โททัลโททัล
total ผู้เฒ่าเต่า เดี๋ยวเคลียร์สายก่อน ตอนนี้ผมจะใช้ หินเจียสว่านหมุนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้คู่กับ หินเจียครับผมผมเปิดหินเจียก่อน ทำงานได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมถอดหินเจียแล้วเดี๋ยวผมเอามาลองใช้คู่กับพร้อมๆกันนะครับสองอย่าง ที่ว่า <coughs> วัตต์มันไม่เกิน ไหมไม่รู้อยากรู้ ก็ต้องลอง เอาอะไรดีวะจิ๊กซอว์เนี่ยกินไฟดีเหลือเกิน จิ๊กซอว์ 1,500 วัตต์ ใช่ป่ะก็ไม่รู้ของมากีตาร์ <coughs> มันไม่ระบุไว้ มันระบุไว้อยู่เราอ่านไม่ออกเรารู้แค่ว่า มัน 1.7 แอมป์อ่ะ220 ถึง 230 V โวลต์กับ 1.7 แอมป์เดี๋ยวเราจะเปิดจิ๊กซอว์ก่อนนะครับกระชากไป
โอเคโอเค
งานได้ครับผม
โอเคใช้ได้
ก็บทสรุปแล้ว ถ้าเครื่องมือไม่เกิน 2,000 วัตต์ หรือ 2,000 ไม่เกิน 2,000 วัตต์หรือพันหน่อยๆก็สามารถใช้งานได้ครับผมก็สรุปว่าเดี๋ยวมาบทสรุปอีกทีนึงครับผมโอเค เดี๋ยว เอางี้เดี๋ยวแถมปั๊มลมให้อีกหน่อย ปั๊มลมเราตัดลมไปยัง เดี๋ยวจะใช้ เอานี่ออกก่อน <coughs> เอาให้รู้กันไปเลย ของแท้ดีก็อวยไม่ดีก็รวย ก็จะเหลือปั๊มลมกับจิ๊กซอว์ไว้นะครับ แต่ว่าปลั๊กอยู่นี่ นี่ครับเดี๋ยวเอาเครื่องมือออกจะได้เห็นปลั๊กชัดๆหน่อยเพราะว่า เราไม่ใช่นักถ่ายทำ
นี่ครับปั๊มลมครับ
เราทำของจริง นี่ครับ สายไฟตัวนี้มาปลั๊กตัวนี้จริงๆนะครับ ก็คือลมเรา เดี๋ยวเปิดปั๊มลมก่อนนะครับเดี๋ยวฟังเสียงปั๊มลมครับผม ปั๊มลมทำงานครับผมแล้วผมจะลองเปิดจิ๊กซอว์ดู เรียบร้อยครับผมตัด น่าจะกระแสเกิน ปิดสตาร์ทใหม่ เดี๋ยวปิดปั๊มลมก่อน โอเค อันนี้คือใช้พริกพร้อมกันแบบหนักๆสดๆ เดี๋ยวเราลองมาเป็นสว่านดูครับผม เดี๋ยวเปิดลมทิ้งก่อนแล้วกัน แป๊บหนึ่งเปิดลมทิ้งก่อน ครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองใช้พร้อมกันว่าสองอย่างแบบตัวกระชากไฟว่ามันจะใช้กันอะไรได้มั่ง เอาของจริงเลย เราไม่เล่นครับ
นักวิทยาศาสตร์จะมีการทดลองครับ
เราไม่ใช่เด็กครับผม ไม่มาเล่นขายของครับผม <laughs> ลมหมดแล้วนะครับโอเคเหลือลมอ่อนๆตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดปั๊มสตาร์ทก่อน1 2ปึ๊บ ปั๊มทำงานนะครับ ทำงานนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับแล้วเดี๋ยวผมลองเปิดสว่าง
เออ
โอเคสว่างใช้งานได้นะครับ เมื่อกี้อะไรนะที่มันไม่ขึ้น จิ๊กซอว์ไม่ได้ ใช้พร้อมกับปั๊ม ตอนนี้เดี๋ยวเราลองเลื่อยวงเดือน เลื่อยวงเดียนเลื่อยวงเดียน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 โอ๊ยลิ้นพันกันละ เสียบปลั๊กเข้าไปครับผมเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับดูว่า inverter จะตัดไหมเพราะมันเป็นระบบกระชากหมดเลย เรียบร้อยครับผม
ครับ
<laughs> เรียบร้อยครับผม เราไม่ว่ากันครับผมเพราะว่าเราค่อนข้างแบบ test แบบสดๆของหนักๆให้ดูเลย ตัดก่อน สตาร์ทใหม่ เลื่อยวงเดียนไม่ได้นะครับ อันนี้คือต้องเข้าใจว่าเราใช้ไฟแบบ ให้ดูเลยคือกระชากหนัก โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาใช้กับตัวนี้ดูครับผม เสียบปลั๊กก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดปั๊มก่อน1 2 3ปึ๊บ ปั๊มทำงานนะครับเดี๋ยวเป่าลมเป่าหมาด้วย เรียบร้อยครับวัดเกิน
ตัดครับ
ตัดก่อน เดี๋ยว inverter พัง <laughs> ถ้าสปอนเซอร์จะเข้ามาด่วนก็ TBE 5,000 วัตต์มาให้ผม test เลยครับผมถ้ามันทำงานได้แบบพร้อมๆกันก็คือสรุปแล้วก็คือ TBE 2,000 วัตต์ ทำงานได้กับ อุปกรณ์ที่อยู่ในนี้ที่เห็นทั้งหมดคือมันใช้ได้ครับผมแต่ใช้ทีละอย่างนะครับแต่บางตัว มันอาจจะใช้แบบพร้อมๆกันได้2อย่างก็ตามคลิปเลยครับผมโอเคนะครับผมสวัสดีครับ อย่าบอกว่าลืมบันทึก